สวัสดีครับ พบกับ Easy by POP นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องลมยางรถยนต์เกี่ยวกับลมยางอ่อนนะครับ ข้อดีและข้อเสียของลมยางอ่อนนะครับ ลมยางเนี่ยนะครับมันจะมีกำหนดมาตามคู่มือมาตรฐานของรถแต่ละยี่ห้อมาว่าควรเติมลมยางเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ เมื่อลมยางมันอ่อนกว่ามาตรฐานปกติมากๆเนี่ยนะครับ ข้อเสียของมันเนี่ยมันจะทำให้รถเรากินน้ำมันมากขึ้นนะครับ สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากขึ้น การออกตัวรถยนต์เนี่ยครับประสิทธิภาพลดลง เพราะมันอืดขึ้นมันหน่วงขึ้นมันน่ารำคาญขึ้น มันช้าขึ้นบางคนเอ๊ะขับไปขับมาทำไมรถเราอืดจัง ก็ลองดูที่ลมยางไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการยึดเกาะถนนที่น้อยลง นะครับ เมื่อเราเข้าโค้งแล้วเกิดอาการโยนตัวย้วยมากขึ้น มีหนำซ้ำเมื่อเราวิ่งผ่าน แอ่งน้ำหรือพื้นถนนที่มันเปียกนะครับ มันจะทำให้เส้นรีดน้ำ ของหน้ายางเราเนี่ยกินน้ำน้อยลง ทำให้ เส้นรีดน้ำเนี่ย มันวิดน้ำออกจากหน้ายางได้ช้าขึ้นนะครับ ถ้าลมยางเราอ่อนนะ และอย่างหนึ่งครับ สิ่งที่คนมองแทบจะ ไม่เห็นเลย มองว่า เอ๊ะทำไมรถเราพวงมาลัยหนักจังทำไมการคืนตัวของพวงมาลัยเราแปลกๆ นั่นก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่า เมื่อลมยางอ่อนเนี่ยยางมันแผ่ตัวออกมามากขึ้น ผมพูดแบบบ้านๆเลยนะ ลมยางมันแผ่ตัวอาจหน้ายางสิ มันแผ่ตัวออกมามากขึ้น มันก็เลยทำให้พวงมาลัยเราหนักขึ้นนะฮะ แต่มันก็มีนะครับ ข้อดีของมันก็มี ซึ่งเราเรามาฟังข้อดีดูก่อนนะ ข้อดีเนี่ย รถมันนุ่มขึ้นครับ มันนุ่ม เอ๊ะทำไมรถเรานุ่มจัง ยิ่งขับยิ่งนุ่ม บางทีลมยางอาจจะอ่อนเกินไปก็ได้นะครับ และอีกข้อหนึ่งที่เขาว่ากัน เขาเนี่ยคือตั้งแต่ผมตัวเล็กๆแล้วล่ะ จนตอนเนี้ยเขาก็บอกว่ามันทำให้การทรงตัวรถดีขึ้น ในเชิงคำพูดอย่างเงี้ย กับเราคิดอย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนว่ามันจะทำให้ยึดเกาะและทรงตัวมากขึ้น แต่ในเชิงปฏิบัติจริงๆ หรือในเชิงทฤษฎีจริงๆเนี่ย ไม่เลย มันทำให้เกาะถนนแย่ลงด้วยซ้ำ ลมยางอ่อนเกินไปเวลาเลี้ยวโค้งเนี่ย รถย้วยมากๆ โยนตัวมากๆเนี่ย ลงข้างทางเอาง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหมั่นตรวจสอบลมยางเรานะครับ เราก็นอกจากดูในเรื่องการตรวจสอบลมยางแล้วเนี่ย ข้อสังเกตเนี่ย ถ้าลมยางมันอ่อนมากๆ หรือว่ามันมีล้อใดล้อหนึ่งที่มันอ่อนกว่าปกตินะครับ เวลาเราเช็คเนี่ย หนึ่งดูว่ามีของมีคมทิ่มตามที่หน้ายางหรือเปล่า เช่นเศษแก้ว เศษตะปู เศษเหล็ก หรือเศษไม้ บางทีมันก็เข้าไปทิ่มตามได้นะครับ แล้วเวลาเราล้างรถเอง ถ้าใครที่ล้างรถเองเนี่ยดีที่สุดนะ เวลาเราล้างล้อเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าแก้มยางเราอะแตกลายงาหรือเปล่า มีบวมหรือเปล่า หรือมีรั่วซึมหรือเปล่า จุดยางคือสิ่งที่คนนึกไม่ถึง เป็นจุดที่รั่วซึมได้ โดยที่เหมือนกับเส้นผมบางภูเขามากๆเลย อันนี้ก็ต้องหมั่นตรวจสอบ ซึ่งเราควรหมั่นตรวจสอบลมยาง ของเราของรถเราเองนะครับแล้วก็รถในบ้านเราเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเดือนหนึ่ง หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Easy by POP ครับ